มึงได้บ่
ไปนู่นแล้วลูกแล่นใช่ไหม
รัดเลย
เฮ้ยผู้ตกผู้แล้ว
ตายแล้วเอาไม่บอกสิบล้อนะ
ปลาที่มาหอพี่
มาพูอยู่มันฟู
บักซิบล้อผู้เช้าเนี่ยได้
มันตายแล้ว ตายแล้ว
เออตัวนี้
ตกลงเออ ต้องน้อยต้องน้อย มันลอย
นี่แม่นบ่
เออนั่นแหละ <laughs> พูดเดี๋ยวจะสิคิดว่ายังใช่ เอาสิได้อยู่บ่เอาได้อยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ปลาปลาตัวเดียว เบิ่งดูงมอีกงมอีก
มีอีกไง
มีบ่สบายดีพี่น้องสบายดี มาพบกับบ้านน้อยอยู่โซเชียลเก่าเช่นเดิมนะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มายามหลีเนาะพี่น้องว่า มื้อเช้านี่ฝนตกแห้งพี่น้อง เขาก็เกี่ยวตากฝนเรียบร้อยหมุนแอบแยบ <laughs> มายามเบิ่งหลีก่อนสิถึกบ่มื้อนี้สิมานบ่หรือบ่มานเนาะ เบิ่งว่ามึงเจาะเบิ่งปลามันบืนอยู่บ่ โอ้ย ถึกถึกถึก
ถึงมันบ่เข้ามันบ่เข้ามันบ่เข้าตู้กล่อง
นี่ มันบ่เข้าซ้ำ อ่ะถือถือ ถือถือ ปลาเด้อ ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
ว้าว เบิ่งเบิ่ง
ปลาคอมันบืนเข้ามา โอ้ยเอาน้ำออกก่อน
เดี๋ยวพอตัวบอกไง
เดี๋ยวสิบืนเขาคืน
ปลาตัว นี่ปลานี่
เออบืนดิ <laughs> อืม เฮ้ยน้ำน้ำ น้ำก็ เออแม่งใหญ่มาเอ้าปลาคอใหญ่ลืมเห็น
อ้าวเจ้าบ่ได้เห็นบ่
เออเขาไม่ได้เห็นเลย
อืม
อ๋อเนาะ
ปลาข้อ
ปลาข้อ
อืม
งมงมงมเอา ปลากระเดียดก็มี
ปลาเดือดแบบนี้
ปลากระเดือด
กระเดียด
<laughs> บักอ้ายบอกว่าปลากระเดือด
ปลาเดือดปลาเดือด นั่นนี่
โอ้
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ปลาข้อ
กล้องกันไป ปลาปลาพี่น้องปลาปลาบืนพี่น้อง ได้ป่ะได้ป่ะ ปลาบืนพี่น้อง
เอาไม่พะเอามันก็บอกเอาหวะ
ปลาบืนปลาบืน ปลาบืนพี่น้องปลาบืน่โอ้
นี ได้แล้ว
สักครู่อ๋อ เห็นป่ะเห็นป่ะ
บ่ทันไปตัวนี้เผย
บ่ทันครับ
แล่นมาต้นเขาปลาคอ
โอ้ยมันแรงมาพี่เบิด
งมเลยมั้ย
งมปลางมปลางมปลาเอ้างมเอา งมได้บ่
ไปนู่นแล้วลูกแล่นใช่ไหม
รัดเลย
เฮ้ยผู้ตกผู้แล้ว
ตายแล้วเอาไม่บอกสิบล้อนะ
ปลาที่มาหอพี่
มาพูอยู่มันฟู
บักซิบล้อผู้เช้าเนี่ยได้
มันตายแล้ว ตายแล้ว
มันบ่มีมันบ่ไหลน้ำหานี่ฮะ มันบ่มีหอยโอ้ยปลาแล่นก็บ่เห็นปลาแล้วปลาก็ได้ ไปไป
หมุดเอาเลยนะ หางมปลางมหอยพี่น้องงมปลางมหอยผู้ผู้มันไปหมดเลยผู้
อุ้มไอ้นุ่น นี่นี่ไอ้นุ่น คือเก่าแล้วลูกก็สิเอา
ปลา มันบ่ได้มันน้ำมันหลายเมื่อคืนน้ำขอนฝนหากระตก ฝนตกหำเขาพี่น้องเป้ยผู้ ออกงอกระเบิด
เออยายเผา
แช่น้ำปอดๆพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อเช้านี่เมื่อคืนนี่นะฝนตกมันมาแห้งอีกเช้านี่โอ้สุดยอดเลยเสียดายข้าวเด้แช่น้ำปอดๆพี่น้องเอ้ย เอาแล้วงัวก็อาบน้ำฝน <laughs> เปื้อนเบิดแล้วมันนี่
ระเบิดมัน
เห็นบ่เห็นบ่
มีแต่ปลา
ทางน้ำไหล มันมีหอย
มีแต่ปลาน่ะมันไหลแหลม
ปลามันเอาบ่ได้
ไปตัวใหม่
ปลาคอไป
พี่มันขึ้นมาพี่
ปลาคอใหญ่พี่น้องไล่บ่ทันซ้ำ <laughs>
แม่มันขึ้นมาเทิงพี่
ไล่ปลาคอบ่ทันพี่น้อง
ไม่ทันเลย
อย่าดอกเดี๋ยวมันก็ลงไปหลีพู เดี๋ยวมายามสุดสองพี่น้องยามสุดสอง
ทันบ่ทันปลา
ไปยามอีกด้วยหาเจ้าได้
ฮะ ปลาเขาบ่
ถึกบ่ ถึกอยู่บ่
เห็นปลา
ใช่
อันนี้นี่นะหันแม่ เห็นปะเอาอัดมันคือ เออตัวนี้บ่ได้ใช่
ตกลงเออ ต้องน้อยต้องน้อย <laughs> มันลอย
นี่แม่นบ่
เออนั่นล่ะ <laughs> เจ้าสิคิดว่ายังไง <laughs> เอ้าสิได้อยู่บ่เอ้าได้อยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ปลาปลาตัวเดียว เบิ่งดูงมอีกงมอีก
มีอีกไงเคยเห็นอยู่
มีอีกบ่ มีอีกงม ปลากระเดิด
ปลาเข่ง
ปลาเค็ง ไปพอเบิดแล้ว